ฟุกเกอร์มาแล้วจ้า Alright yeah. สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็พบกับฟุกอีกเช่นเคยนะครับผมกับรายการฟังฝังใจใน อี พี ที่ ห้า แล้วนะครับผมวันนี้นะฮะเราก็ได้ติดต่อไปหาแขกรับเชิญนะฮะเพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เขาได้ทำการส่งเรื่องราวที่ฝังใจมาให้เราในรายการแล้วรู้สึกว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจมากเพราะเขาเขียนหัวข้อหัวข้อนึงมาแล้วแบบเฮ้ยแม่งน่าสนใจมากก็เลยหยิบเรื่องราวเรื่องนี้มาทำนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากมีส่วนร่วมในรายการของเราฟังฝังใจนะครับผมก็สามารถติดตามที่ ไอ จี ฟุกได้นะครับเดี๋ยวฟุกจะทิ้ง ไอ จี ไว้ให้ครับผมก็สามารถติดตามครับผมแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมสนุกกับเราในรายการได้ทาง ไอ จี Instagram ของฟุกนั่นเองครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะทำการโทรไปหาแขกรับเชิญของเรานะครับแล้วก็ให้เขาเล่าเรื่องที่เขาฝังใจที่เขาเขียนส่งเข้ามาในรายการว่าเขาเขียนว่ายังไงและเรื่องราวความเป็นมาเป็นยังไงเพื่อที่จะให้ ท่านผู้ชมนะครับจะได้เข้าใจกับผมไปด้วยแล้วก็ก็เช่นเคยนะครับก็ช่วงท้ายรายการก็จะมีเพลงมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันนะครับผมก็สำหรับเรื่องราวที่ฝังใจของแต่ละ อี พี นะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราโทรไปหาแขกรับเชิญของเราเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราคนนี้นะครับเขาได้ส่งเรื่องราวมาให้เราเขาเขียนหัวข้อไว้ว่ารักมากลืมยากเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมครับว่าเรื่องราวที่คำว่ารักมากลืมยากเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงครับผม
อ่าก็คือว่าแฟนเก่าของเราอ่ะจริงๆอ่ะเขาอ่ะเคยเคยตามจีบเรามาก่อนหน้านี้แหละ
อืม
แล้วช่วงนั้นอ่ะเราอ่ะไม่ชอบเขาก็คือแบบเจ้าชู้อ่ะยังไงก็คือแบบไม่ได้ยังไงคนนี้ก็ไม่ได้จนช่วงเวลาผ่านไปเรามีโอกาสได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วก็แบบเขาก็ขอจีบเราอีกอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบว่า เฮ้ยมันชอบเราคนคนหนึ่งอ่ะมันชอบเราได้นานขนาดนี้เลยเหรอเงี้ยเราก็เลยไปปรึกษาคนรอบตัวแบบเพื่อนบ้างที่ที่รู้จักบ้างว่าแบบเออเราเราควรจะเปิดใจรับคนนี้ดีไหม แล้วทุกคนก็พูดทุกคนก็จะพูดเป็นแนวเดียวกันว่า
อืม
เออ เออก็ลองดูสิถ้ามันกล้าที่จะบอกว่า มันชอบเรามานานขนาดเนี้ยแล้วตลอดเวลามันรอเรามาตลอดอะต่อให้มันเจ้าชู้แค่ไหนอะคนเราถ้ามันรักกันจริงอะมันก็เปลี่ยนกันได้ถูกไหม
อ่า
เราก็คบมาแบบ นานมากเลยนะสองปีแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดก็เช่าหอด้วยกันอยู่อะไรด้วยกันเหมือนเหมือนแฟนกันทั่วไปเนี่ยแหละก็
โอ้
feel ครอบครัวด้วย
ก็คือแบบผูกพันกันมากๆแบบ
อ่ะ ใช่
คืออยู่ด้วยกันทุกวันแบบว่าเลิกงานอะไรมาก็แบบอยู่ด้วยกันเงี้ยเหรอ
ใช่ทุกสุขดิบก็คือผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะมากเราจะแยกกันแค่เวลา ต่างคนต่างต้องไปทำหน้าที่ของตัวเองกลับมาเลิกเรียนมาหรือว่าเลิกงานมาก็ต้องเหมือนมีโมเมนต์ร่วมกันไม่ว่าจะไปกินข้าวดูหนังปกติทั่วไปเหมือนคู่อื่นเลย
จุดหักเหที่ทำให้เราต้องแบบเลิกลากันไปเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
คือที่เราบอกว่า เราคบกันมาตลอดแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดใช่ไหมแต่ในระหว่างเนี้ยเขาก็มีคนอื่นตลอดเหมือนกันแบบว่า
เรารู้เราเราเรารู้ไหม
จริงๆอ่ะเราไม่รู้คือเราแบบเราเปิดใจรับเขาเข้ามาแล้วไงแล้วเราก็มั่นใจในตัวเขาว่าเขาอ่ะจะเปลี่ยนตัวเองได้แต่สุดท้ายคือมันไม่ใช่เลยตลอดเวลาที่คบกันมาแล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดอ่ะคือเขาก็มีคนอื่นมาตลอดเราก็จับได้เรื่อยๆแล้วก็พีคกว่านั้นอ่ะเราจับได้แต่ละทีอ่ะไม่ต่ำกว่าห้าคนนะ
โอ้ไม่ต่ำกว่าห้าคน
เออแล้วแบบฟุกงงป้าตรงที่เราอยู่ด้วยกันตลอดแล้วเขาเอาเวลาไหนไปมีอ่ะมีครั้งที่แบบหนักจริงๆอ่ะคือเพื่อนเราอ่ะส่งสตอรี่ของเขาอ่ะมาให้ดู ว่าแบบเขาอยู่กับผู้หญิงอีกคนนึงนะทั้งที่ตอนนั้นอ่ะเขาก็ยังไม่ได้เลิกกับเรานะเขาก็ยังคบกับเราอยู่
อืม
อืมเราก็เลยแบบงงว่าเอ้าแล้วทำไม ทำไมถึงแบบไปอยู่กับคนนั้นได้ทั้งที่เราก็ไม่ได้ทะเลาะหรือว่ามีปัญหาอะไรกันนะ เราก็เลยเข้าไปดูทำไมเราถึงไม่เห็นสตอรี่นี้ก็สงสัยแล้วไง
อืม
พอเข้าไปปุ๊บอยู่ๆเขาก็บล็อกเราเราก็เลยไปถึงที่เลยค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาอยู่ไหน
อ่า
แล้วก็บุกไปเลยแล้วก็ก็เห็นเขาอยู่ด้วยกันอะแบบจับได้คาหนังคาเขาเลยอะ เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเออมันมันมันควรต้องพอจริงๆแล้วอะเราก็เลยปล่อยเลยเธอจะไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำอะไรก็ทำไปเลยก็เลิกกันไปเลยแบบไม่ต้องมาล้างไม่ต้องมายื้ออะไรกันแล้ว
อ่า อ่าครับเชิญครับเดี๋ยวผมจะถามไปทีละคำนะฮะไอ้คำว่ารักมากนี่คือยังไงฮะ
ก็ที่บอกว่ารักมากอะมันก็เหมือนกับผูกพันมาก เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดถูกไหม
อ่า
แล้วพอรักมากมันก็เลยเจ็บมาก เวลาลืมมันก็เลยลืมยาก
แล้วไอ้คำว่าลืมนี่คือลืมเขาเพราะว่าเรารักเขาหรือลืมเขาเพราะอะไรฮะ
ลืมอ่ะเรา เราไม่ได้หมายถึงว่าเรา เราไม่ลืมเขาจริงๆอ่ะเราลืมเขาแต่เรื่องที่ไม่ลืมอ่ะคือเรื่องเหี้ยๆที่เขาเคยทำกับเราอ่ะ
อ๋อก็คือเป็นเรื่องที่ที่เขาทำกับเราแบบเจ็บๆอ่ะหลายๆเรื่องแบบเรื่องที่ไม่ดี่
ใช
สำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้ก็ขอบคุณมากที่นำเรื่องราวที่ฝังใจเจ็บๆมาให้เราฟังนะฮะแล้วก็ได้มาแชร์ประสบการณ์กันในในแขกรับเชิญก็เข้ามาอยู่ในรายการเราแล้วเราจะขอถามคำถามแขกรับเชิญนะครับว่าแขกรับเชิญเคยเก็บใครสักคนไว้ในเพลงไหมฮะแล้วเพลงเพลงนั้นคือเพลงอะไร
เป็นเพลงถ้าเธอได้รู้ของ Safe Panic
เพราะอะไรถึงต้องเป็นเพลงนี้อะความหมายเพลงเป็นเป็นยังไงอะ
สำหรับเราอ่ะคือ อ่าเนื้อเพลงอ่ะมันบอกอยู่แล้วว่าถ้าเธอได้รู้มีบางสิ่งที่อยู่ข้างในเธอจะเหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนมันเป็นความรู้สึกของเราอ่ะเวลาเราจะเดาใจใครสักคนอ่ะถ้าสมมติว่าเขาเขารู้ว่าเราคิดว่าเราคิดยังไงอ่ะ เขาจะเหมือนเดิมกับเราไหมหรือว่าเขาจะรู้เขาจะรู้สึกถึงความรู้สึกที่เรามีให้เขาไหม
เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกกับเราวันนี้แล้วก็เป็นผู้โชคดีที่ได้เข้ามาร่วมสนุกในรายการนะฮะ
โอเคค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ
ก็ ค่ะสวัสดีค่ะ
รอฟังเพลงด้วยนะฮะ
<laughs> โอเค
ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฮะเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนได้ฟังเรื่องราวของแขกรับเชิญของเราไปก็เป็นเรื่องราวที่เศร้านะเป็นเรื่องราวที่เขาก็ทั้งรักกันแล้วก็แบบ ลืมลืมไม่ได้แต่หลายๆคนที่ดูรายการอยู่อาจจะลืมคนรักเก่าไม่ได้ในฐานะแบบลืมไม่ได้เพราะว่าเรารักเขามากแต่ในมุมของนี่คือเขารักมากก็จริงแต่เขาลืมไม่ได้แต่ไอ้ที่ลืมไม่ได้ก็คือลืมสิ่งที่คนนั้นอะทำไม่ดีกับเขาไว้เออมันก็เป็นเรื่องราวที่แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับผมก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะผมขอให้เจอความรักที่ดีๆนะผม และช่วงต่อไปก็จะเป็นช่วงที่ท่านผู้ชมทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือช่วงฟังยังไงให้ฝังใจเพราะท่านผู้ชมจะได้ไปรับฟังเพลงผมแล้วนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe ช่องฟังฝังใจด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ฟุกทำ อี พี ต่อไปถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เราก็จะพาทุกท่าน ผู้ชมทุกคนไปอยู่ในช่วงฟังยังไงให้ฝังใจครับผมกับเรื่องราว ที่เขียนไว้ว่ารักมากลืมยากครับผม
ก็รักเธอมากเกินมันเลยลืมยากไงอยากไปเธอก็เชิญทิ้งฉันไม่มีเยื่อใยก็รักเธอมากเกินมันเลยลืมยากไงอยากไปเธอก็เชิญทิ้งฉันไม่มีเยื่อใยรักเธอมากเธอไม่เข้าใจทั้งที่ในใจตอนนี้ฉันแม่งเข็ดเธอไม่เข้าใจไม่เข้าใจทั้งที่ในใจตอนนี้ฉันแม่งเข็ดเข็ดกับความรักทุกอย่างเก็บความฝันที่มีกับเธออยู่ปลายทางเธอไม่เข้าใจอะไรสักอย่าง ก็รักเธอมากเกินมันเลยลืมยากไงอยากไปเธอก็เชิญทิ้งฉันไม่มี ก็รักเธอมากเกินมันเลยลืมยากไงอยากไปเธอก็เชิญ
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับเพลงรักมากลืมยากนะครับผมเป็นเพลงที่ผมใช้เวลาแต่งแบบประมาณวันครึ่งนะครับผมอาจจะ ดีบ้างไม่ดีบ้างก็ขออภัยด้วยนะครับผมแต่ถ้าใครที่ชอบเพลงนี้และอยากฟังเพลงแบบเต็มๆก็ไปฟังได้ที่ช่องฟุกเกอร์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ก็สามารถไปกดไลค์กดติดตามในช่องฟุกเกอร์ได้นะครับผมก็เดี๋ยวก่อนที่จะจากกันวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ดูจนจบนะครับผมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฟังฝังใจของฟุกด้วยนะครับผมแล้วก็สามารถไปติดตามฟุกได้ใน ไอ จี นะครับเดี๋ยวจะขึ้น ไอ จี ไว้ให้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเข้าร่วมรายการและอยากมีเพลงเป็นของตัวเองก็สามารถติดตามได้ที่ ไอ จี ฟุกเช่นกันนะครับผมแล้วก็ลองมาแชร์เรื่องราวข้อมูลที่ฝังใจกันดูฮะว่าเรื่องราวที่ฝังใจของคุณเป็นเรื่องราวแบบไหนแล้วแล้วถ้าเรื่องราวไหนน่าสนใจเดี๋ยวฟุกจะหยิบเรื่องราวนั้นมาทำเป็นเพลงนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็มารอดูนะครับว่า อี พี หก จะเป็นเพลงแบบไหนเรื่องราวอะไรนะครับผมก็รอติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย